สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะมือเดียวป้ายแดงสวยๆ สไตล์รถนิสสันอีกหนึ่งคัน กับรถ Nissan Navara 2.5 SE ปี 2012 ค่ะ รถสวยสภาพบางๆเดิมๆ ทั้งหน้าหลังไม่เคยอุบัติเหตุใดๆค่ะ ขับขี่ดีมากๆเลยนะคะ รถเจ้าของมือเดียวจากป้ายแดง สีสวยเงางามรอบคันสภาพใหม่ไม่ช้ำไม่โทรมค่ะ ขับไปแล้วกว่า 203,528 กิโลเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา ระบบเกียร์ดีใช้งานได้ครบตามปกติ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีเทอร์โบ อัตราเร่งดีห้องเครื่องสวย น็อตแน่นเพจเดิม ระบบของเหลวดี ไม่มีปัญหาความร้อน พร้อมลุยทางไกลได้เลยค่ะ ฝากระโปรงเดิมน็อตแน่นสวยเลยค่ะ ช่วงล่างดีชัดซีสวยไม่ผุไม่มีตัดต่อ กระบะแม็กไลเนอร์พร้อมบันไดหลังสวยๆค่ะ กระบะสวยไม่มีผุ ล้อแม็กสุดหล่อยางดีดอกยางหนาๆใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยค่ะ รถติดฟิล์มกรองแสงให้แล้วรอบคัน ประตูแคบสามารถเปิดได้นะคะ ภายในสวยสะอาดกว้างขวางขึ้นลงสะดวกสบายเบาะหนังสวยสะอาดรอบคันแทบไม่มีริ้วรอยสภาพดูใหม่ไม่ช้ำไม่โทรมเลยค่ะ คอนโซลหน้าสวยครบ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ดีตามปกติ แอร์หนาวๆ พวงมาลัย power ปรับแต่งเป็นแบบ 3 ก้าน ชุดจอวิทยุ CD พร้อมใช้ กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ ภาษีไม่ขาดชุดเล่มเอกสารพร้อมโอน รถปีใหม่สภาพสวยมือเดียวจากป้ายแดง มาส่งต่อกันในราคาเพียง 198,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครหาใช้อยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะคันนี้ รถอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียง สามารถไปดูรถและไปทดลองขับกันได้เลยค่ะ แอดมินจะทิ้งรายละเอียดรถและข้อมูลการติดต่อของเจ้าของรถไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะคะ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมแอดมินจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ